สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขดับที่ เอฟ ซี ถามหามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางของสามตัวตรง นะคะของ แอดหญิงลีนะคะ ดับร้อย แล้วก็ยังมีของดับล่างแอดสตางค์ของแมงปอด้วยนะคะ ส่วนแนวทางเลขเด็ดค่ะ ก็จะมีของซื้อหวยยังโยม หนูผีพเนจรนะคะ ของแอดวิ แอด Thep แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูดับร้อยของหญิงลีกันก่อนนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขศูนย์มา ก็ถือว่าผ่านหลักร้อยออกเป็นเลขสามนะคะ สลากออกสามเจ็ดสอง สถิติย้อนหลังของเขาก็ผ่านทุกงวดเลยนะคะ สำหรับของหญิงลี ส่วนแนวทางงวดนี้ดับร้อยของหญิงลีให้เลขเจ็ดนะคะ ใครชื่นชอบก็ แคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนได้ แอดก็ขอบคุณของหญิงลีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนคนรวยนะคะ อันนี้ดับบนทุกหลักเลย แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขหกมาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออกสามเจ็ดสอง ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเขาให้เลขสี่นะคะ แอดก็ขอบคุณของดับคนรวยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนทุกหลักของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขห้ามานะคะ ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเขาให้เลขเจ็ด ส่วนดับล่างแอดยังไม่เจอเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลัง ก็ขอบคุณของเจ้าสัวพันล้านด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับสอนอบนของอิคิวซัง แนวทางงวดที่แล้วให้เลขห้ามานะคะ สอนอบนก็คือสิบหน่วยบนออกเป็นเจ็ดสอง อันนี้ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบหน่วยบนของ อี คิว ซังให้เลขสามนะคะ แอร์ก็ขอบคุณของ อี คิว ซังด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่างของแอสตางค์ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขหนึ่งมา สลากออกแปดสามก็ถือว่าผ่านนะคะ สถิติย้อนหลังของเขาก็ผ่านมาหลายงวดแล้วเหมือนกัน ถือว่าผลงานค่อนข้างที่จะ อ่าผ่านดีนะคะ ในส่วนของเลขดับ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเขาให้เลขห้านะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดสตางค์ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่างของแมงปอ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสองมาสลากออกสามแปดก็ถือว่าผ่านนะคะ สถิติย้อนหลังของเขาก็หลุดไปเพียงหนึ่งงวดสำหรับข้อมูลในชุดนี้ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเขาให้ตัวเดิมเลยนะคะ คือเลขสอง แอดก็ขอบคุณของแมงปอด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับหน่วยล่างของแอดปุ้ย แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหกมานะคะ หลักหน่วยออกเป็นเลขแปดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยล่างของเขาให้เลขห้านะคะ ส่วนต่อมาดับหน่วยล่างสูตรที่สอง แนวทางงวดที่แล้วให้เลขห้ามาก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกันเลย ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยล่างของเขาให้เลขสาม ต่อมาค่ะ ดับสิบล่าง แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหกกับเลขเจ็ดมา อันนี้ก็ถือว่าผ่าน หลักสิบออกเป็นเลขสาม ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบล่างของเขาให้เลขสองกับเลขสามนะคะ ส่วนอีกหนึ่งสูตรค่ะ ดับสิบล่าง แนวทางงวดที่แล้วให้เลขแปดมาก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบล่างของแอดปุ้ยให้เลขศูนย์นะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดปุ้ยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับสิบบนของรามอินทรา แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสี่มา อันนี้ก็ถือว่าผ่าน สถิติย้อนหลังก็ผ่านหลายงวดอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนของรามอินทราให้เลขห้า ส่วนดับหน่วยบนแนวทางงวดที่แล้วให้เลขสี่มาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนของเขาให้ตัวเดิมเลยคือเลขสี่ ส่วนต่อมาจะเป็นแนวทางเลขเด็ดนะคะ คู่โต๊ดนะคะ เลขแต้มของเขาอันนี้ผลงานแนวทางงวดที่แล้ว ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แต่ก่อนหน้านั้นก็ถือว่าเข้าดีเดินดีอยู่นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ คู่โต๊ดสองตัวเลขล่างนะคะ ระบุพิกัดมา เรามาดูแต้มสี่ของเขากันก่อนจะให้ สี่ศูนย์ หนึ่งสาม สองสอง ห้าเก้า หกแปด เจ็ดเจ็ด แต้มห้าจะมี ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ สองสาม หกเก้า เจ็ดแปด แต้มหกจะมี ศูนย์หก หนึ่งห้า สองสี่ สามสาม เจ็ดเก้า แปดแปด แต้มแปดจะมี ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด สองหก สามห้า สี่สี่ แล้วก็ เก้าเก้า นะคะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าต่อไหมเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากรามอินทราด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของแอดปรีชา แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขห้า เจาะเลขสามตัวจะมี แปดห้าสาม ห้าเจ็ดสาม แปดห้าหก สามหกเก้า สองตัวจะมี แปดห้า ห้าสาม ห้าเจ็ด เจ็ดสาม แปดเก้า ห้าหก สามหก สามเก้า แล้วก็ เก้าหก นะคะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ปรีชาด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของซื้อหวยยังโยม อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ สามตัวของเขาจะให้ สามศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเก้า สองตัวจะมี ศูนย์ห้า ห้าเก้า แล้วก็ เก้าสาม นะคะ แอดก็ขอบคุณของซื้อหวยยังโยมด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของคู่โต๊ดบน แนวทางงวดนี้ให้เลข ห้าแปด กับ ห้าเก้า เน้นไปที่เลขห้านะคะ แอดก็ขอบคุณของคู่โต๊ดบนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของส.เมืองชัยนะคะ อันนี้ก็แอดรวบรวมมาแบ่งปันให้เนาะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบตัวเลขไหนก็ลองดูค่ะนะคะ ตัวเลขของเขาอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึง ตัวเน้นของเขาก็จะมีปากกาขีดเส้นใต้อยู่นะคะ ชื่นชอบตัวเลขไหนยังไงก็ลองเม้นบอกแอดบ้าง เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันเนาะ แอดก็ขอบคุณของ ส.เมืองชัยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของหนูผีพเนจร เรามาดูข้อมูลเลขบนกันก่อน สามตัวของเขาจะให้ เก้าเจ็ดเจ็ด สองตัวจะมี เจ็ดเจ็ด กับ หกแปด ส่วนข้อมูลเลขล่างค่ะก็ตัวเดียวกันนะคะ เจ็ดเจ็ด กับ หกแปด ส่วนเลขด่วนของเขาค่ะจะให้ เก้าเจ็ดสาม เจ็ดสาม แล้วก็ เจ็ดเก้า นะคะ ส่วนชุดเต็มแอดยังไม่เจอเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลัง แอดก็ขอบคุณของหนูผีพเนจรด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของ @Thep อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรนะคะ แต่งวดก่อนก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขสามตัวของ @Thep จะให้ หกสองห้า ระวังเป็น เก้าสองห้า นะคะ แล้วก็ ห้าเจ็ดสาม หกศูนย์สี่ สองตัวจะมี สองห้า เจ็ดสาม ศูนย์สี่ แปดเก้า เจ็ดห้า ใครชื่นชอบของ @Thep อยู่แอดก็หามาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของคู่มือเสี่ยงโชคนะคะ แนวทางงวดนี้จะให้เลขสอง เลขหก เลขเก้า เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขเจ็ด ส่วนผลงานงวดที่ผ่านมาของเขาก็พลาดไปหลุดไปเนาะ แอดก็ขอบคุณของคู่มือเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของแอดวินะคะ เด่นบนแนวทางงวดนี้ให้เลขเจ็ด เลขรองคือเลขเก้ากับเลขศูนย์ คู่โต๊ดบนจะมี เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ หกเก้า เด่นล่างให้เลขหก เลขรองคือเลขสี่กับเลขแปด เจาะเลขสองตัวจะมี หกสี่ หกแปด สี่เก้า แปดสี่ ส่วนดับบนให้เลขสามนะคะ ของแอดวีอันนี้ก็เลขเด่นกับเลขรองก็มักจะเข้าอยู่นะคะ แต่ตัวเจาะบางทีก็เจาะพลาดไปเนาะ ใครชื่นชอบก็ลองดูค่ะ แอดก็ขอบคุณของแอดวีด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดหามาแบ่งปันให้เนาะใครต้องการหาข้อมูลสำนักไหนเราก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะหามาแบ่งปันให้ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ